ว้ายว้ายมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เสียแนวเด้อบัดนี้พูดตัวหนึ่งหันอยู่ในพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้กำลังพิงไฟพี่น้องอากาศหนาวปิ้งไก่พร้อมนี่แล้วก็สิปี้งงูนำพี่น้องนี่สาวอังเกิลนี่สบายดีและก็สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ทักทายสบายดียามค่ำค่ำคืนเนาะคืนนี้ข่อยกะสิลงไปหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะบ่ได้มีเวียกหยังพี่น้องนำหาควายก็ยังบ่เจอพี่น้องเอ้ยและมื้อนี้กะสิไปหากินตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นอีหยังนั้นก็มาเบิ่งนำกันเนาะซึ่งมื้อนี้เฮาก็มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะน้องชายเพิ่นก็คาเวียกพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าก็สิลงไปแถวหนองสระพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเยื้องหนูเยื้องกบแล้วก็เยื้องงูเนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมานหรือบ่ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเด้ทุกคนเอ้ยหนาวแห้งเนาะสิมีลมเย็นลงมาแล้วก็มีฝนตกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ข้อยก็กำลังย่างลงน้ำสระพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อาหารการกินมันก็หายากสมควรพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงอากาศหนาวหลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวอันนั้นสำเร็จแล้วก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยอยู่เรือนเนาะแล้วก็เบิ่งงัวเบิ่งควายเวียกก็บ่หลายเนาะตกค่ำมาก็หาอยู่หากินขุดเขียดขุดกบขุดกระปูพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ และหมู่บ้านจุข้อยนี่ก็สิอยู่หว่างกลางเนาะ ถ้ามีงานดองหรืออิหยังต่างๆแม่นเขาเจ้าจะเปิดตู้เนาะหรือว่าวงใหญ่ ซึ่งอยู่บ้านเราก็ได้ยินเบิดเนาะ ว่าอยู่บ้านนอกนี่เขาเจ้าบ่ได้จำกัดเรื่องเครื่องเสียงเนาะ ดังปานใดแฮ่งดีเขาเจ้าว่า โอ้ย เจอกบอีกแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ยลืมถือแหมานำพี่น้องเอ้ย คันถือแหมานำนี่ก็สิได้เดะกบ หอยเชอรี่หรือว่าหอยจูบเลี้ยงก็หลายปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่เห็นหลายเนาะก็มีอยู่ บ่หลาย บ่คือหนองสระคนอื่นเขาเจ้าเลี้ยงปีสองปีก็ พอกินพี่น้องเอ้ย แต่หนองสระเรานี่แบบ มันบ่มีฝุ่นหรืออิหยังประมาณนี้เนาะ หอยมันจึงบ่หลาย หึ เสียงอิหยังฮ้อง อุ้ย อ้าว เงียบบัดนี้ มื้อหน้าข้อยสิลงเยืองกบอยู่เซพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปเลี้ยงไปอ่าไปหางัวหาควายเนาะ และลงเซบัดนี้ ลงแล เห็นกบงอยฟังน่ะหลายเด้พี่น้องเอ้ย แต่เราก็บ่ได้ลงไปเยืองเพราะว่ากลางคืนเราบ่กล้าไปเฮ้ย เจองูแล้วทุกคนเอ้ย งูมันอยู่ในน้ำเนาะมันบ่ได้ขึ้นมาเนาะ นี่ได้แล้วทุกคนเอ้ย นี่ ว้าย ว้าย มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ งูตัวนี้แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยยามนี้ ถ้าว่ายามฝนมันสิบ่แซ่บเนาะยามนี้นะรสชาติมันสิออกมันเนาะ ต้มก็ได้ปิ้งก็ดีเนาะ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าบ่เคยกินแต่ว่าสำหรับอยู่บ้านเฮานี่แม่น เขาเจ้ากินเกือบคุคนเนาะ สำหรับงูตัวนี้เนาะ เป็นงูบ่มีพิษพี่น้องเอ้ย ซึ่งบ้านนอกบ้านนาถ้าว่าเฮาบ่กินแบบ ตัวอย่างว่าเฮาจำกัดอาหารการกินเนาะ เฮาบ่กินงูกินกบกินเขียดอิหยังต่างๆเฮาสิกินแต่ซี้นมันบ่ได้มีเด้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกนี่บ่ได้มีเนาะ เฮาก็เลยจำเป็นต้องได้กินแบบ กินอาหารทั่วไปเนาะ บ่จำกัดว่าเออต้องกินตัวนั้นตัวนี้ ขอแค่ว่าเป็นอาหารที่กินได้เฮาก็กินหมดเนาะ อืมเย็นแท้เด้พี่น้อง ลงน้ำแฮ่งเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนู โอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หนูทองขาว มันแล่นขึ้นเทิงเลย ว้าโต เสียดายเด้พี่น้อง แล่นขึ้นตรงกกไม้พี่น้อง โอ้ย เห็นน้อยเดียวรีบขึ้นไปเลย เจ้าเองก็ เป็นสองน้อยเนาะแล้วก็เป็นสองน้องใหม่ เอ้ยเอ้ยเจอแล้ว ว้าตัวพี่น้องเอ้ย เจองูสองโตเลย นี่พี่น้องเห็นบ่ พูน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 ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเสียได้ไว้นี่ คันจะจับตัวนี้ตัวนั้นมันก็แล่นนี่พี่น้องเอ้ย นี่ เสียแนวเด้อบัดนี้ พูดตัวหนึ่งหันอยู่ในพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง สิเอาตัวนี้ก่อนเนาะ ได้แล้วทุกคนเอ้ยนี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ อ้าว ตัวนั้นลง โดดลงน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ จับตัวหนึ่งมาตัวที่สองผัดแลนลงน้ำแล้ว โอ้ยหนาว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 ว่าสิเยืองจับเขียดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยอากาศหนาวเขียดมันบ่ออกเนาะกบก็บ่ค่อยออกปานใดได้แต่งูพี่น้องเอ้ยงูเราก็ได้สองโตแล้วอุ้ยอุ้ยว้ากบพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะกบตัวใหญ่เลยมันอยู่ในอุ้มไม้พี่น้องมันกระโดดลงน้ำอยู่บ้านเฮามีสุขใสหลายเอ้ยยะหึเจอปลาคออีกแล้วปลาคอน้อยหึหึปลาคอน้อยปลาคอน้อยแล่นพูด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 อืมปลาคอน้อยหลายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ห่านห่าน อ้ยา อ้าว คือบ่อยู่ว่าแถวนี้ อุ้ย ตกใจ
โอ้ดิ
<laughs>
ตอนนี้กำลังพิงไฟพี่น้อง อากาศหนาว ปิ้งไก่พร้อมนี่ แล้วก็สิปี้งงูนำพี่น้องนี่ สาวอังเกิลนี่ <laughs> วางแก่นพร้อมนี่ ตั้งลำตั้งวาย สุดยอดนี่ นั่งเว้าพื้นกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังปี้งงูพี่น้องเอ้ย ได้สองตัวก็ปิ้งพี่น้อง เสียไว้กินมื้ออื่นเนาะ มันคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่สีขาวนี่มีมันหมดพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อาหารการกินมันก็บ่ว่าอิหยังก็อย่ามันสิออกมันหมดพี่น้อง บ่ว่ากบเขียดหรืออิหยังต่างๆมันก็สิออกมันทุกชนิดเนาะ เมื่อคืนนี่ปี้งงูไว้พี่น้องเอ้ย สองโตเนาะสุกเรียบร้อย ตื่นเช้ามาผัดแมวเอาไปกินหมดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้กินเนาะ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นี่แม่นนกแอ่นพี่น้องเอ้ย นกแอ่นเป็นหอยโตเนาะพี่น้อง อันน่ะในสายไฟฟ้าพี่น้อง ลายอลีอลอเนาะมื้อเช้านี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยามหนาวเพิ่นออกมาเล่นเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ อี พี หน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆที่รับชมเนาะ ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย.